Esan Thailand สวัสดีครับ วันนี้ Esan Thailand จะพามาชม อีกหนึ่งโครงการการขุดโคกหนองนาโมเดลครับเนี่ยพอดี นั่งรถผ่านมาตรงนี้ครับ มาเจอเขากำลังขุดโคกหนองนาเนี่ยครับ โอ้สวยสวยทีเดียวใช่ครับ สวยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับพอดี มาไม่เจอเจ้าของครับ มีแต่ช่างกำลังทำงานกันอยู่ครับ เนี่ย ไม่เจอเจ้าของก็เลยสอบถามช่างเขา เกี่ยวกับข้อมูลนิดหน่อยครับเนี่ยครับ ผมก็ได้ ถามช่างเขาว่า ขุดลงลึกแค่ไหนครับ ก็ เห็นช่างเขาบอกก็ประมาณสองเมตรครึ่งบางจุดก็เป็นสามเมตรครับโอ้ ก็สวยครับดูครับเป็นส่วนเว้าเนี่ยจากนี้ไป จากที่เห็นมุมนู้นครับยาวมาฝั่งนี้ยาวมาเดี๋ยวพามาดูนี่ครับ เนี่ยยาวมาทางนี้ครับ นี่ครับ จะมาโค้งตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ น้ำออกใสมากเลยครับเนี่ยครับ ประมาณสองเมตรครึ่งไม่เกินสามเมตรครับ ช่างเขาบอก ก็ขอเน้นว่าเอาข้างบนเนี่ยครับตรงทางเดินเนี่ยครับ ให้สูงเท่ากันส่วนความลึกแต่ละที่ก็เท่าไหร่ก็ได้ขอให้ข้างบนเท่ากันแค่นั้นเองครับ นี่เป็นชั้นครับ ก็จะเห็นว่าเจ้าของเขาเอา หญ้าแฝกมาลงแล้วครับเนี่ย เนี่ยครับขุดไปลงไปนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับที่เห็นเนี่ยโอ้โหมุมนี้ให้สวยครับ พามาดูมุมนี้อีกทีหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาเดินดูมุมนี้ครับมุมฝั่งนู้นคงไม่ได้เดินนะเนี่ยพามาเดินมุม ฝั่งนี้ครับเนี่ย ฝั่งนู้นก็จะเห็นว่า ช่างกำลังพักเบรกกินข้าวกันอยู่ครับ นี่ครับ พามาชมฝั่งนี้ครับ ก็ถือว่าออกแบบสวยครับ เห็นถามเท่าที่สอบถามช่างเขาบอก ประมาณประมาณเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ แปดหมื่นครับประมาณนั้นครับแล้วก็ เป็นการขุด เป็น เขาคิดเป็นชั่วโมงครับ ชั่วโมงละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับนี่ครับ ขุดวันหนึ่งก็ น่าจะหลายชั่วโมงครับเนี่ย คงใกล้จะเสร็จแล้วครับเนี่ยดูแล้ว เดี๋ยวพาไปดูมุมนู้นที่กำลังขุดอยู่ครับ เนี่ยครับเห็นว่ามาสุดตรงนี้ครับเนี่ยมาสุดตรงนี้ ไอ้ตรงที่กำลังถมเนี่ยครับที่เห็นน่ะ มุมนู้นนะครับมันก็จะมาสุด จบกันตรงสระตรงนี้พอดีครับเนี่ย จะมาจบกันตรงนี้พอดีครับเนี่ย ตอนนี้ก็กำลัง นี่ขุดอยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูมุมนู้นครับ
มันมาแต่วิ่งเป็นพระเดินมา
อ่าครับ
เต็มวันอีกวันครึ่งยังเต็ม
เนี่ยครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเลยครับ เนี่ยครับมุมที่เห็นเนี่ยครับก็จะต่อกันมาเนี่ย ตรงสูงที่เห็นเนี่ยก็จะมาต่อตามหลักที่วางไว้ครับเนี่ย มาถึงนี่นี่ครับหลักตัวนี้ แล้วก็มาประจบกันตรงนี้พอดีครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ดินเขาก็จะทำเป็น เป็นคูครับเป็นคูเป็นคู เป็นคูคลองตรงนี้ตรงนี้ก็จะขุดลึกลงไปเรื่อยๆครับตรงนี้ อันนี้ก็เนี่ยครับ เขาเอาดินตรงนี้ตรงที่รถจอดอยู่ตรงนี้ครับ ยกขึ้นมาตรงนี้ให้สูงเท่าที่เห็นนะครับ เนี่ยครับเหมือนฝั่งโน้นอ่ะ อีกหน่อยเขาก็จะทำ เป็นคูรอบๆครับ ถามว่าเป็นรูปอะไรตรงนี้ ยังบอกไม่ถูกเลยครับเป็นรูปรูปอะไร เนี่ยครับ อีกหน่อยก็จะสวยครับตอนนี้ ถ้าเสร็จแล้วน่าจะสวยครับ เดี๋ยวพาไปดูมุมโน้นอีกทีครับ เขาจะขุดคลองไส้ไก่ให้รอบรอบนี้เลยครับ นะครับ บุคคลก็เดินมาดูเรื่อยๆอยู่ครับ นะครับเดี๋ยวผมพาเดินรอบๆตรงนี้ครับ ซูมิ ซูมิโตโมครับโอ้ยี่ห้อรถขุดครับ ซูมิโตโมครับ เนี่ยครับ เนี่ยอีกหน่อยที่เห็นเนี่ยเขาจะลึกเรื่อยๆครับ เพราะเขาต้องเอาดินขึ้นมาใส่ข้างบน ตอนนี้ ช่างกำลังพักเบรกไปกินข้าวอยู่ครับ ผมก็เลยพาเดินคนเดียวอ๋อเปื้อนซะแล้ว เนี่ยครับจะเห็นว่า ดูมุมนี้ครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ผมอาจจะพาเดินย้อนแสงนิดนึงครับ เนี่ยครับ โอ้นี่มีชาวบ้านเข้ามาดูด้วยครับ นี่เจ้าของเขาน่าจะมาตอนนี้ไม่มาครับนี่ครับ เขาจะยกเงี้ยยกคูเหมือนฝั่งนู้นแหละครับเนี่ยมันจะไปสุดฝั่งนู้นพอดี นะครับ นี่ครับ เนี่ยจะลึกเป็นชั้นเขาจะทำเป็นชั้นที่เห็นนี่ครับเนี่ย มันก็จะลึกลงประมาณนี้ครับ น่าจะลึก ได้ประมาณนี้ครับเต็มที่ ก็คงจะยาวไปนู่นครับตรงที่ลึกที่เห็นนี่ก็ยาวไปนู่นแหละครับนั่น จนถึงตรงรถจอดนะครับที่เห็นเป็นน้ำครับน่าจะยาวแบบนั้น เป็นสองชั้นครับ นี่ครับ เห็นว่ามีคนมาดูอยู่ครับ <laughs> มาดูตัวอย่างครับคงจะมาศึกษาดูตัวอย่างครับ เนี่ยครับ เนี่ยมาฝั่งนี้ก็จะเป็น ตรงนี้มันจะก็จะเป็นคูสระหมดนะครับตรงนี้ที่เห็น เป็นคูทางเดิน เนี่ยครับ เดี๋ยวมาประจบตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ที่เห็นเนี่ยครับเดี๋ยวจะพาไปชม ตอนนี้ยังไม่เริ่มขุดครับตอนนี้ขุดนิดนึงไปก่อน ขุดเป็นเส้นเส้นแดนไปก่อนครับเนี่ย ก็จะตก เอาบรรยากาศมาให้ชมกันครับ เสียดายไม่เจอเจ้าของครับเลยไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยวันนี้ ก็ชมไปก่อนครับเดี๋ยวขุดเสร็จ รอบหนึ่งเนี่ยผมจะพา ถามเจ้าของงบประมาณหมดไปเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็ เอาบรรยากาศมาให้ชมก่อนครับ นะครับ ชมบรรยากาศไปก่อน ที่ก็สวยอยู่ครับ ก็มาดูงานกันครับมาดูก็กด เนี่ยครับ ครับ โคกหนองนาโมเดลครับ หมู่สิบเจ็ด บ้านโพทองหมู่สิบเจ็ดครับเนี่ย เอามาให้ชมบรรยากาศ บ้านโพทองหมู่สิบเจ็ดอยู่ติดกับบ้าน หนองโพครับ ติดกับบ้านหนองโพบ้านโพ นะครับ สวยงามเลยครับสวยงามทีเดียว บรรยากาศ รอบให้ชมกันก่อนครับ อ่าเนี่ยครับตอนนี้ผมมาอยู่ มุมสูงๆครับ ยืนบนเนี่ยครับ ให้ดูมุมรอบๆครับอ่า เดี๋ยวดูจากมุมนี้ครับนู่นครับ มันจะรอบจากนี้ครับ กดรอบนี่ครับจากนู่น รอบมาฝั่งนี้ครับ เนี่ยครับ จะรอบมาฝั่งนี้เลยครับ ยาวไปนู่นครับ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นี่ครับใกล้เสร็จแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกหน่อยก็จะสวยงามครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะพามาชมอีกทีนึงครับ แต่ไม่รู้จะเจอเจ้าของหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ อันนี้ผมขึ้นมุมสูงเลยนะครับเนี่ยมองลงไปก็จะลึกพอสมควรแหละครับ เนี่ยรถไมคโครลงไปข้างล่างนั่นครับ รถขุดลงไปข้างล่างนั่นเลย อ่าครับ ชมบรรยากาศรอบๆครับ หนองนาโมเดล อ่าดีครับ โอ้แมคโครกำลังทำงานครับ เนี่ยครับ เราจะขุดตรงกลางมันลึกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระดับ ระดับหนึ่ง สอง สามนู่นไปอีกถึงระดับที่สี่นู่นครับ ที่เห็นกำลังขุดอยู่ เนี่ยครับก็มาทำภูฝัง
หลังเทียนมาเพื่อซื้อให้
แถวนี้ครับ <laughs>